สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันดีป้าแมวขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ส่งเฮงเฮงรวยรวย แก้วแหวนเงินทองมาให้ป้าแมว เต็มเลยนะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ขอให้สิ่งนั้นกลับไปหา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมจ๋า อ่าวันนี้ป้าแมวพามาชมนี่นะคะ ลูกไม้ของป้าเขียวนะคะสวยๆเลยนะเป็นฟอร์มกอก็มีนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่ก็ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยซับพุนผลนี่นะคะโอ้โหกัดสีมาลักษณะนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นฟอร์มกอเลยนะคะซับพุนผลนะอ่ะเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เบอร์ป้าเขียวนะคะ เป็นเบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เบอร์ป้าเขียวเนาะ add ไลน์โทรหาป้าเขียวได้เบอร์นี้นะจ๊ะนี่นะคะ อ่าต้นนี้ท่านผู้ชมนี่นะคะ ต้นนี้เป็นยักษ์ปักหลั่นเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะยักษ์ปักหลั่นนะ นี่นะคะ ใบที่เขายังไม่ป้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ยังไม่ป้ายนะนี่เขาก็มีป้ายมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ยักษ์ปักหลั่นเขาป้ายมาแล้วเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือใบที่เขาแก่แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่คือใบแก่ตัวแล้วลงแล้วนะท่านผู้ชมว่าว่าแมวมันเหมือนหนุมานอมพับพาเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่นะคะ เป็นยักษ์ปักหลั่นเนาะนี่คือใบที่เขา แก่แล้วนะคะท่านผู้ชมใบเขาแก่ตัวแล้วนะนี่นะนี่นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ยักษ์ปักหลั่นนะนี่นี่นะคะท่านผู้ชมเขาจะมีป้ายมาแค่นี้นะคะหนุมานอมพระพาเขาจะกัดเป็นชมพูหมดทั้งใบนะคะ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ยักษ์ปักหลั่นเขาจะกัดเป็น ลักษณะนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะนี่ยักษ์ปักหลั่นนะจ๊ะ นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ บางต้นก็จะเป็นกัดมาลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ คือต้นยักษ์ปักหลั่นนะคะ นี่นี่กระดูกนี่เห็นไหมคะก้านเขาก็ จะออก ค้ำๆหน่อยๆนะคะท่านผู้ชมมีราวสะพานเห็นไหมคะ นี่นะคะป้าแมวพาชมนะคะ ในเนี้ยหัวเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่ป้าเขียวก็ซื้อมาทำ ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นยักษ์ปักหลั่นนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเขาจะกัดแบบนี้นะจ๊ะยักษ์ปักหลั่นจ้ะ ค่ะ วันนี้ป้าเขียวก็มียักษ์ปักหลั่นมาขายให้ เอฟ ซี เหมือนกันนะจ๊ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูยักษ์ปักหลั่นของป้าเขียวเลยก่อนนะคะ อ่านี่นะคะท่านผู้ชมยักษ์ปักหลั่นของป้าเขียวนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะ นี่นะคะ ยักษ์ปักหลั่น นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะยักษ์ปักหลั่นจ้ะยังไม่ได้กัดสีนะคะ ยักษ์ปักหลั่นไหนป้าเขียวเขียนไว้ว่า หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีชินนะบัญชรอยู่ในนี้ด้วยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะ หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะนี่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชินนะบัญชรก็หนึ่งร้อยบาท ยักษ์ปักหลั่นก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชินนะบัญชรมีอยู่สามกระถางนะคะ เอฟ ซี ยักษ์ปักหลั่นมีอยู่หลายกระถางอยู่นะคะ ท่านผู้ชมจะเลือกแบบฟอร์มกอก็ได้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ ยักษ์ปักหลั่นนะนี่นะคะท่านผู้ชม ยักษ์ปักหลั่นจ้ะบางอันที่ต้นใหญ่แล้วเขาก็มีอยู่ต้นเดียวนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ใหญ่แต่ว่ามันอยู่ที่ การที่ว่าเขาผ่าหัวบางบางหัว มันก็ไปเจอตาเขี้ยวตาหน่อมัน มันหลายอันมันก็เลยแตกออกมานะคะท่านผู้ชมบางอันบางต้นแต่ต้นแบบเนี้ย ถ้าใน ในในในหัวเขาอะ เขาอาจจะงอกช้า ก็แทงหน่อช้าคือว่าหมายถึงว่า หน่อเขาอะจะจะจะน้อยกว่าต้นนี้ใช่ไหมตาเขี้ยวตาหน่อเขาอะค่ะแต่เขาก็แทงหน่อมาเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะยักษ์ปักหลั่นกับชินบัญชรนะคะหนึ่งร้อยนะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูลูกไม้ที่หลังนะจ๊ะค่ะมาเป็นหมอสีน้อยกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นบอนใบกลมนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่นะคะนางลากสดเทวีนี่นะคะท่านผู้ชม สวยๆแดงๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ต่อมาเป็นปราสาททองค่ะ เอฟ ซี ปราสาททองนะคะป้าเขียวเขียนว่า โชคลำซ้ำเหรอป้าเขียวโชคลำซ้ำอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ต้นนั้นเหรอต้นใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เหรอ
เออ
ต้นใหญ่โชคลำซ้ำใช่ไหม อันนี้ปราสาททองนะคะ เอฟ ซี เขียนว่าเจ็ดสิบบาทนะคะปราสาททองมีปลายใบด่างมาแล้วนะคะ มีอยู่สองกระถางนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นนพเก้ากัดสีสวยๆป้ายสวยๆแบบนี้เลยจ้าป้าเขียวกระถางเท่าไหร่เอ่ย
เก้า
จ้ะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมร้อยแปดสิบบาทนะคะป้ายสวยเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ อ่ะแล้วต่อมาเป็นปู่เมฆค่ะตามด้วยปู่เมฆปู่เมฆเป็นบอนเก่านะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่เขาตอนแรกๆเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะท่านผู้ชมโตไปเขาจะกัดเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะปู่เมฆนะหรือป้าแมวก็ขายให้ เอฟ ซี ไปเป็นพริกเกลือแผงเป็นปู่เมฆไปหมด <laughs> ก็ถือว่าท่านโชคดีไปนะคะนี่นะคะเป็นปู่เมฆนะคะเป็นบอนใบสีเหลืองแบบนี้นะคะสะดือเขากัดสีแดงมานะคะท่านผู้ชมไม่ใช่พริกเกลือนะคะเป็นปู่เมฆนะคะต้นนี้นะป้าเขียวเขียนไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะปู่เมฆนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทจ้ะ อ่าต่อมาอันนี้เป็นบอนนี่สวยมากท่านผู้ชมค่ะเป็นบอนกาบด่างนะคะกาบด่างสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ป้าเขียวก็ให้หนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะในกระถางนี้มีสามต้นนะจ๊ะท่านผู้ชมในกระถางนี้มีสามต้นจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาด้านนี้เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะกัดสีสวยแบบนี้เลย กระถางเท่าไหร่ป้าเขียวห้าสิบบาท ใช่ไหม
จ้ะ ถ้าไม่ใช่ฟอร์มกอห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาด้านนี้ลูกไม้ด่างนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ด่างนะคะนี่นะ นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ด่างด่างทุกต้นนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะด่างทุกต้นนะคะ ป้าเขียวขายให้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า วิดีโอคอลมาหาป้าเขียวได้นะคะนี่นะคะเป็นลูกไม้ด่างนะจ๊ะท่านผู้ชม ด่างทุกต้นเลยจ้ะ สวยๆนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ โชคล่ำซำนะคะ เอฟ ซี โชคล่ำซำนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมโชคโชคโชคล่ำซำเจ็ดสิบบาทปราสาททองก็เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี
ของสีน้อย
ต่อมาด้านนี้เป็นซับพูนผลนะคะซับพูนผลแบบฟอร์มกอนะ เอฟ ซี แบบฟอร์มกอนะคะ ไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ นี่นะคะ ต้นเดียวก็มีนะ แต่ท่านผู้ชมก็บอกว่าเขียวนะคะ ต้องขอต้นเป็นฟอร์มฟอร์มกอนะป้าเขียวนะคะ ฟอร์มกอป้าเขียวขายให้แปดสิบบาทนะคะซับพูนผลนะคะ เป็นไม้ที่ราคายังแรงอยู่นะคะท่านผู้ชมเป็นฟอร์มกอนะคะป้าเขียวก็หามาได้สวยมากนะคะ ฟอร์มกอแปดสิบบาท ถ้าต้นเดียวก็ลองคุยกับป้าเขียวดูนะคะเขาอาจจะลดให้นะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะมีมันมีอยู่ต้นเดียวนี่แหละ ที่ไม่ใช่ฟอร์มกอนะ นอกนั้นเป็นฟอร์มกอหมดจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชม โทร add ไลน์หาป้าเขียวได้นะคะ ต้นนี้ก็สวยนะจ๊ะนี่นะคะ กัดสีมาแล้วนะ
ขึ้นร้อยนึงก็น่าจะได้นะ
อืมก็ขายแปดสิบแล้วจะมาร้อยเดี๋ยวจะโดนตี ต่อมาด้านนี้เป็นองค์หญิงเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้นะ เป็นลูกไม้ขององค์หญิงอนัญญากับงามวงวานนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ตามป้ายเขียนไว้นะคะ ราคาหกสิบบาททุกกระถางจ้ะนี่นะคะ เป็นลูกไม้องค์หญิงอนัญญากับงามวงวานนะคะท่านผู้ชม
เออ
มีมีกัดมาด่างบ้างนะคะนี่นะมีปลายใบด่างก็มีนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ
อืม บางตัวก็ด่าง
บางตัวก็ด่างนะ เป็นเป็นไม้ผสมกันนะคะท่านผู้ชมเป็นเขาผสมมานะจ๊ะ ค่ะกระถางละหกสิบบาทจ้า โอ้โหต่อมาเป็นสีปาดกัดสีสวยๆแบบนี้เลยป้าเขียว กระถางเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดสิบบาทจ้ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะนี่นะเขียนว่าเจ็ดสิบบาทมัคควานก็กัดสีสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมมัคควานกัดสีสวยๆเลยนะคะเจ็ดสิบบาทเหมือนกันจ้ะอันนี้ก็เป็นลูกไม้ขององค์หญิงอนัญญานะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ
ฟอร์มกอนะ
เป็นฟอร์มเกานะคะเจ็ดสิบบาทใช่ไหมพี่
อืม
เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะนี่นะ อันนี้เป็นฟอร์มกอค่ะ ฟอร์มกอสวย อันนี้กระดูกใบเขาจะสวยมากเลยละนี่นะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นพระปางโพยไพรนะคะ พระปางโพยไพรเท่าไหร่ป้าเขียวห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ธาตุบางแก้วกับวิมานลักษ์นะคะ เป็นลูกไม้นะ กระถางละหกสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม กระถางละหกสิบบาทนะคะ สวยมากนะคะเวลาเขากัดสีแล้ว
บางกระถางก็มีสองต้น
นี่นะคะ บางกระถางก็มีสองต้นนะคะป้าเขียวบอกนะแต่ต้นนี้ป้าแมวชอบป้าเขียวสวยนะ
อืม
อันนี้ก็มีสองต้นนะคะท่านผู้ชม
อ่ามีส่วนมากมีสองต้นค่ะ
ส่วนมากจะเป็นสองต้นนะจ๊ะนี่นะคะท่านผู้ชมส่วนมากจะเป็นสองต้นนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะ
อืม ค้ากันไปนะคะบางทีก็ บางทีก็มีสองสายพันธุ์
อืมสองสายพันธุ์เขาผสมกันมาเนาะ
อืม
ค่ะ อืม สวยเนี่ย สวย สวยสวย สองต้นนะคะ เอฟ ซี ตามนี้เลยนะหกสิบบาทจ้ะแต่ลูกไม้นะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ โอ้โห อันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย คืออะไรเนี่ย ไข่มุกมันตานะคะ ไข่มุกมันตากับศิลา หุ้มทองนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ไข่มุกมันตาเหมือนเหมือนต้นพ่อต้นแม่เขาเลยเนาะ นี่ก็เหมือนศิลา นี่ก็เหมือนไข่มุกมันตาเลยนะคะ นี่เป็นลูกไม้นะจ๊ะ เอฟ ซี ลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ กระถางเท่าไหร่เอ่ยป้าเขียว ห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ลูกไม้ไข่มุกมันตากับศิลาหุ้มทองนะจ๊ะ บวกกันนะเขาเอาเกสรมาผสมกันนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ห้าสิบบาทจ้ะ มาด้านนี้ห้าสิบบาทจ้ะ ห้าสิบบาทนะคะเป็นลูกไม้นะคะ สีเทพารักษ์นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้สีเทพารักษ์นะคะเป็นลูกไม้นะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะเขาเล่นไป หลายหลายหน้านะคะลูกไม้มันไม่ได้อยู่ คงที่นะ
อืมอืม
นี่นะคะท่านผู้ชม
มีหน้านี้ด้วย
นี่เลยนะคะห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ห้าสิบบาททุกกระถางจ้ะ นี่นะคะต้นนี้เหมือนเพชรพิรุณเลยเนาะ นี่นะคะ
ก็ผสมกันไปผสมกันมา
อืมอืมอืมมันเป็นเป็นลูกไม้ไงหลายเกสร สวยๆทุกกระถางเลยจ้ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมโอ้ยสวยมาก มาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นมงคลปฐมนะคะมงคลปฐมกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ ชมพูทวีปลุ้นป้ายก็ห้าสิบบาทนะจ๊ะ ปู่ขาวเหลือกระถางเดียวจ้ะเจ็ดสิบบาทนะคะปู่ขาวนะคะเหลือกระถางเดียวจ้ะ เทพอักษราห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเทพอักษรานะคะห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะอันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ ก็ราคาเดียวกันเนาะที่ป้าเขียวโทรถามป้าเขียวได้นะคะท่านผู้ชมนี่โฟมกอสวยจังเลยนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะสวยๆเลยจ้ะ หงสุวรรณนะคะหงสุวรรณมีอยู่กระถางเดียวจ้ะเอาไปห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทจ้ะ นี่น่าจะเป็นณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมลูก เป็นณเมืองนนท์ที่แผงเขียวนะคะยังไม่กัดสีนะห้าสิบบาทนะคะณเมืองนนท์นะป้าเขียวเขียนชื่อไว้นะเดี๋ยวจะลืม นะป้าเขียวไปไหนก็ไม่รู้ จ้ะอ่าต่อมาด้านนี้ค่ะ นี่ลูก สวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี นี่สวยๆเลยนะคะมีสองกระถางนะคะ สีเบญจรงค์ค่ะสีเบญจรงค์นะคะป้าเขียวเขียนว่าสีเบญจรงค์นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะมีสองกระถางจ้ะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ต่อมาด้านนี้เป็นนาลีบูรพาที่ยังไม่ป้ายนะคะขายให้กระถางละหกสิบบาทจ้ะมีอยู่สามกระถางนะคะนาลีบูรพานะคะ เอฟ ซี ลูก
ลูกไม้กับ
โอ้ลูกไม้กาบสวยมากลูกไม้กาบกระถางละห้าสิบบาทจ้ะนี่นะครับ ก้นเขาเหมือนเหมือนถ้วยเลยนะป้าเขียวเนาะสวยด้วยห้าสิบบาทจ้ะ ไก่ทองประเสริฐนะคะไก่ทองประเสริฐ เขากัดแดงแบบนี้เลยกระถางละแปดสิบบาทจ้ะนี่นะคะ กระถางละแปดสิบบาทจ้า พิษณุโลกนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะนี่นะคะพิษณุโลกเจ็ดสิบบาทต่อมาเป็นทรพานะคะเป็นบอนเก่าทรพานะคะ เอฟ ซี ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ นี่นะคะเป็นบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะทรพานะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ นี่ไก่ทองก็สวยมากนะคะท่านผู้ชมจ๋า ราคาแปดสิบบาทนะคะไก่ทองประเสริฐ วันนี้ลูกไม้ป้าเขียวถูกใจป้าแมวมากเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ เป็น เป็นลูกไม้อ่าองค์หญิงอนัญญานะคะ ผสมกันนะคะนี่นะคะ มีใบด่างแล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม หกสิบบาทนะคะ ลูกไม้นะสวยมากนะคะ วันนี้นะ แล้วก็พระปางโพยไพก็สวยจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมจ๋าโอ้ยค่ะวันนี้ป้าแมวขอขอบคุณน้ำใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าแมวด้วยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าแมวก็ จะพาไปดูหลายๆสวนนะคะ เอฟ ซี วันนี้วันดีนะคะ ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า